พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรัก ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2528 กำหนดให้วันที่ 2 เมษายนของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นวันอนุรักษ์มรดกไทย ด้วยตระหนักในพระปรีชาสามารถในด้านศิลปวัฒนธรรม และพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสนับสนุนและพระราชทานพระราชานุเคราะห์แก่งานวัฒนธรรมของชาติ มาอย่างต่อเนื่องยาวนาน เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย ปีพุทธศักราช 2559 นี้ กระทรวงวัฒนธรรม จึงกำหนดจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติ เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี เรื่องคนแรกเริ่มบนแผ่นดินเรา ณ พระที่นั่งอิสลาวินิจฉัย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีคุณูปการอย่างใหญ่หลวง ต่องานด้านอนุรักษ์ สืบสาน และเผยแพร่มรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติสาขาต่างๆ ให้ยั่งยืน และเพื่อเฉลิมพระเกียรติที่ทรงเป็นแบบอย่างในการทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์มรดกของชาติ ในสาขาประวัติศาสตร์ โบราณคดี และการพิพิธภัณฑ์ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะตลอดมา เป็นผลให้มีการศึกษาค้นคว้าศาสตร์แขนงดังกล่าวอย่างกว้างขวาง นอกจากนั้นองค์กรหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชนได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคอย่างพร้อมเพรียงกัน เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2559 นี้ ผมขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคน น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ด้วยการตระหนักในความสำคัญ และเห็นคุณค่าของมรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติ ร่วมมือร่วมใจกันฟื้นฟู พิทักษ์รักษา และสืบทอดมรดกไทย ให้ดำรงอยู่คู่ชาติอย่างยั่งยืน และพร้อมกันน้อมถวายพระพรชัยมงคล ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงชนชาวไทยตลอดไป สวัสดีครับ